มาถึงฉากสำคัญแล้วครับ ก็ตรงนี้ต้องใช้เชือกนะครับมีเชือกที่เอามา ต้องปีนต้องเขาเรียกว่าจับเชือกเพราะว่าตรงนี้ครับขอบเนี่ยมันจะเป็นหน้าผาชัน จะเป็นทางลาดชันอ่ะอันตราย จับไว้นะครับจับเชือกไว้นี่ครับ เส้นนี้ต้องค่อยไปครับ ไม่ต้องรีบ และหินนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นหินลอยครับ มันก็มีโอกาสเสี่ยง
ภาพถังน้ำแข็ง
ไปเราไปเดินดูกัน ผมก็ลุ้น โอเค นี่ครับ
ถังน้ำแข็งครับ
ก็ไปเรื่อยๆครับ เดินกันไป ก็ต้องรอกันนะครับเร่งไม่ได้ตรงนี้อันตราย นะครับเนี่ยสาวๆใจสู้ทั้งเลยครับเนี่ย
ตรงนี้
เดินกันยาวเลย เดี๋ยวเราดูรอหน่อย เดินไปเลย
ใช่เดี๋ยวให้ปล่อยก่อนจะได้ไม่ล้างไป
รอกันนิดนึง ไปเลยตัวเล็ก
เออมันก็ได้ไม่หลัง
ค่อยๆเดินไปครับเห็นไหม ลองเหยียบนะ อยู่ไปครับเดินไปเรื่อยๆเลย ไปเดี๋ยวผมจะไปต่อละ ยังมีอีกหลายหลายหลายด่าน